ช่นเคยนะครับมาเปิดเรื่องแรกกันก่อนเลยฮะกับเรื่องนี้ครับ อีกหนึ่งผลงานในปลายเดือนมกราคมของสองสาวคู่ซีนะฮะงานโรงแรม แบบจัดเต็มตลอดทั้งวันมันกันต่อเนื่อง ต่อจากต้นเดือนได้เลยนะฮะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งผลงานของสาวคู่ซีนะฮะระหว่างน้องโคโตฮะนะครับกับน้องลินจังนะครับซึ่งทั้งสองคนนี้เนี่ยนะครับจะมีผลงานตั้งแต่ต้นเดือนมกรานะฮะแล้วก็แถมอีก เรื่องหนึ่งนะฮะที่เล่นคู่กันอีกนะครับในช่วงปลายเดือนมกราคมนะฮะเท่ากับว่าในเดือนมกราคมเนี่ยนะฮะเราจะได้ดูผลงานของสองสาวด้วยกันถึง2เรื่องเลยนะฮะ นะฮะเดี๋ยวเรามาอ่านพรีวิวกันสักเล็กน้อยนะฮะ สาวโคโตฮะนะครับกับลินจังนะฮะทั้งคู่จะมีหนังร่วมกันครั้งแรกตอนต้นเดือนมกราคมปี 2021 นะฮะส่วนปลายเดือนก็จะเป็นผลงานหนังเรื่องใหม่เรื่องนี้นี่เองนะครับเรียกได้ว่า จัดให้แฟนๆได้ดูได้ฟินกันอย่างต่อเนื่องถึง2เรื่องใน1เดือนเลยทีเดียวนะฮะ งานเสี่ยวแพ็คคู่เรื่องนี้นะฮะจะจัดเต็มความมันกันที่โรงแรมตลอดทั้งวัน โอ้โหทั้งวันเลยนะฮะ แล้วก็เริ่มแรกเนี่ย ก็จะเป็นในเรื่องของการเป่ายิ่งฉุบกันก่อนนะครับว่าใครจะเป็นฝ่ายได้เริ่มก่อน โดยเป็นฝั่งของทางโคโตฮะจังนะฮะชนะไปก่อนแล้วก็เริ่มเซ็กฉากแรกตรงโซฟานะฮะมีน้องลินจังนั่งดูอยู่ข้างๆนะฮะหลังจากเสร็จสมไปแล้วหนึ่งรอบนะฮะก็เป็นทีของลินจังบ้างนะฮะที่ต้องมีอะไรกับพระเอกหนังบ้าง นะฮะและหลังและข้างๆก็จะมีน้องโคโตฮะจังนะครับมาคอยให้กำลังใจอยู่ใกล้ๆจนเสร็จกันไป จากนั้นก็มาฟินกันในแบบเสียวไปพร้อมๆกันนะฮะ คนละคู่ แล้วก็มีการพัวพันช่วยเหลือกันตามอารมณ์แล้วก็มันกันอย่างเสียวสุดใจเสร็จกันไปอย่างต่อเนื่องรวมกันตลอดเรื่องนับเป็นร้อยครั้งเลยก็ว่าได้นะฮะซึ่งหนังเขาก็ว่าอย่างนั้นนะครับแต่ว่าแม้ทั้งคู่จะจัดหนักจัดเต็ม แล้วก็ หนังก็จะตัดให้ดูแค่135นาทีนะฮะไม่ได้ดูนั่งดูตลอด24ชั่วโมงนะครับประมาณนั้นนะแฟนหนังของน้องๆทั้งสองคนก็อดใจรอกันสักครู่หน่อยนะกันนะครับเดือนหน้าได้ดูกันแน่นอนนะฮะถึง2เรื่องเลย จากค่าย SOD นะฮะรหัส SDJS 102 นะครับวางจำหน่ายวันที่ 21 มกราคม 2021 นะฮะหลังจากดูเรื่องแรก ก็มาดูเรื่องนี้ต่อได้นะฮะอันนี้เป็นของแถมน้ำจิ้มนะครับ เดี๋ยวเรามาต่อกันกับเรื่องนี้เลยนะฮะอันนี้ของแถมนะฮะเมื่อสักครู่นี้ เป็นการอัปเดตข่าวสารนะครับ มาต่อกันเรื่องนี้เลยนะฮะกับผลงาน ทางค่าย Attacker นะครับ ที่เธอเนี่ยโดนจัดแบบดราม่าหนักๆนะฮะในตอนต้นเดือนมกราคมนะครับแล้วก็มากลางเดือนเนี่ย เลยขอเป็นฝ่ายคุมเกมบ้างในผลงานจากทางค่ายของ Idea Pocket นะฮะกับบทบาทครูสาวพราวเสน่ห์นะครับ น่าจะคุ้นหน้าคุ้นตากันดีนะฮะกับสาวสวยคนนี้นะฮะ เรื่องราวในโรงเรียนแห่งหนึ่งนะฮะซึ่งซึมากิ กับครูสาวอีกคนนั้นเป็นคู่แข่งกันนะฮะทั้งสองคนเนี่ยจะออกแนวอิจฉาริษยาต่อกันนะฮะไม่ว่าจะเป็นครูสาวอีกคนนั้นทำอะไรนะซูบุกิเนี่ย ก็ตั้งใจที่จะแย่งผู้ชายของคุณครูอีกฝั่งหนึ่งให้หมดเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นนักเรียนชายที่เธอเนี่ยมีซัมติงด้วยนะฮะซูบุกิเนี่ยก็จะไปยั่วยวนชวนมีเซ็กทั้งในห้องเรียนนะฮะหลังเลิกเรียนห้องเก็บอุปกรณ์บ้างนะฮะหรือแม้กระทั่งตามไปหาที่บ้านเพื่อยั่วเย้าเอาเขาก็มีนะฮะ วันหนึ่งนะฮะครูสาวอีกคนเนี่ยไปคุยกับครูผู้ชายนะฮะทำให้ซูมุกิเนี่ยหมั่นไส้แล้วก็จัดการวางแผนยั่วเย้าเอาเขาซะเลยนะฮะแน่นอนว่าเจอสาวอ่อยให้ท่าขนาดนี้มีหรือครูหนุ่มจะไม่สนใจนะฮะเขาโดนใจเธอแล้วก็ตามเธอไปจัดเต็มในโรงแรมกันนะฮะแล้วก็ฉากเซ็กมันๆเนี่ยก็เสียวซ่านถึงใจสมไปที่สุดเลยนะฮะ กับเรื่องนี้เลยฮะนำแสดงโดยซูมุกิอาคารินะฮะ จากค่าย Idea Pocket รหัส IPX 602 นะฮะวางจำหน่ายวันที่ 13 มกราคม 2021 นะครับ โอ้ เรามาดูประวัติของน้องกันหน่อยดีกว่ามาเนาะประวัติของน้องซูมุกินะฮะ นี่ ซูมุกิอาคารินะหนองโพครับบีน้องหมีเกรด A โอ้โหโฆษณามาแบบนี้เลยนะ นะ ก็ ซูมุกิอาคารินะฮะเป็นนักแสดง AV นะครับที่มีดีกรีพ่วงนะครับเป็นนักปั่นจักรยานสาวสวยนะฮะหุ่นของเธอเนี่ยเป็นหุ่นร่างบางน้อยสรีระเนี่ยไม่ค่อยเน้นตูมตามเท่าไหร่นักนะครับแต่ว่าคุณภาพเนี่ย แน่นคับแก้วนะฮะผลงานของเธอนะครับเหมาะสำหรับแฟนๆภาพยนตร์ที่นิยมนางเอกแบบบางกรอบนะฮะไม่ชอบหนานุ่มเท่าไหร่นักนะครับไม่ต้องชิ้นใหญ่แต่ว่าอร่อยกินไม่เบื่อนะฮะบุคลิกนอกจอของซูมุกิอาคารินะครับเป็นสาวติสนะฮะที่มีโลกส่วนตัวสูงเป็นคนขี้อายนะครับไม่นิยมพูดคุยหรือว่าสุงสิงกับใครนะฮะชอบอยู่กับตัวเองนะฮะแล้วพอเริ่มเข้าวงการนะครับก็มีการพูดคุยกับคนอื่นมากขึ้นนะครับแต่ก็ไม่ได้มีเพื่อนมากมายนักนะฮะโดยเพื่อนสนิทของเธอในวงการก็ได้แก่ อารีนะฮาชิโมโตะนะฮะที่ได้พูดคุยกันบ่อยแล้วก็มีบางครั้งบางคราวนะครับที่ว่านัดกันไปทานข้าวด้วยอะไรอย่างนี้นะฮะ หน้าตาน่ารักผิวขาวนะฮะ สดใสเนี่ย น้องเนี่ยเกิดวันที่ 31 มีนาคมนะฮะปี 1998 นะครับ ปัจจุบันเนี่ยอายุ 22 ปีแล้วนะฮะ บ้านเกิดที่จังหวัดคานางาวะนะฮะบนเกาะฮอนซู เป็นนางเอกสังกัดค่าย Attacker นะครับ ซึ่ง สรีระของน้องเนี่ยก็ถูกจริตกับค่ายนี้มากๆนะครับ เพราะว่าทางค่ายนี้เนี่ยไม่ค่อยเน้นงานที่อลังการงานสร้างนะฮะ แต่ว่าเน้นความสวยนะฮะหน้าหวานสวยมีการแสดงสีหน้าท่าทางที่สมบทบาทนะฮะ สัดส่วนของน้องนะครับ 80 58 83 เซนติเมตรนะฮะ มาพร้อมด้วยขนาดคับบีซึ่งเป็น สาวหน้าอกคับบีไม่กี่คนนะฮะที่ ดูแล้ว ชอบนะฮะ คับบีเนี่ยก็จะประมาณพอดีคำไม่มากไม่น้อยเกินไปนะฮะ แล้วก็ กรุ๊ปเลือดของน้องนะครับเป็นกรุ๊ป O สูง 155 เซนติเมตรโอ้โหเป็นเรียกได้ว่าเป็นนางเอกฉบับกระเป๋าอีกคนของวงการเลยนะฮะ เป็นสาวหน้าหวานผมยาวบุคลิกสุขภาพแบบสุภาพนะฮะเรียบร้อย ผมยาวสีน้ำตาลอมดำนะฮะสีน้ำตาลอมดำดูสวยมากเลย ตาสวยจมูกโด่งนะดูดิโอ้โห คือแบบได้รูปนะฮะริมฝีปาก หน้าเนียนนะผิวขาวรวมๆแล้วเป็นสาวลุคหวานๆนะฮะดูเรียบร้อยนะฮะ เป็นแบบเหมือนเป็นสไตล์ภรรยาของใครในฝันหลายๆคนเลยนะฮะแล้วก็สีหน้าของเธอเนี่ย ทำให้เปลี่ยนโลกได้เลยก็ว่าได้นะฮะคือน้องเนี่ยเวลายิ้มนะโลกทั้งใบเนี่ยดูสดใสไปหมดเลยนะฮะดูหวานดูสดใส ดูน่าอยู่ขึ้นมาเลยนะฮะแต่เวลาน้องทำหน้าโศกเศร้าเนี่ยก็ดูหม่นหมองไปเลยนะฮะเวลาน้องทำหน้ายั่วยวนเนี่ย อาจจะทำให้เราสติหลุดเลยก็ได้นะฮะดูสิฮะน่ารัก โอ้โหดู บางกรอบจริงๆฮะตัวบางๆเล็กๆขาวเนียนแล้วแบบหน้าใส จมูกโด่ง ใช้ได้เลยฮะคนนี้ อาคารินะฮะ โอ้โหแต่ละรูปนะ เดี๋ยวเรามีแจกวาร์ปนิดนึงฮะ มี IG ของน้องนะครับ akari.tsumugi นะครับ ดูซิมีรูปอะไรบ้าง นี่นะฮะ ใครที่ อยากเห็นรูปน้องนะฮะก็สามารถเข้ามาดูได้นะฮะ IG ของน้อง นี่ ในชุด แบบ อันนี้นะ ชุดว่ายน้ำ นะฮะ สวยนะครับ น่ารักน่ารักน่ารักจริง มีอันนี้ด้วยนะครับมี Twitter เป็นผลงานของน้องนะน้องก็จะลงไว้แล้วก็มีรูปของน้องนะฮะ Twitter ก็ @akari_tsumugi นะครับ tsumugi ก็สามารถเข้าไปติดตามดูน้องได้นะฮะผลงานของน้องก็จะมีฝากไว้นะฮะ ดูรูปสวยๆได้น่ารักนะฮะดูบางๆเรียบๆใช้ได้ฮะ เดี๋ยวเรามา ดูภาพเคลื่อนไหวกันหน่อยดีกว่านะฮะกับน้องคนนี้ ว่าเป็นยังไงป่ะ เป็นดูลุคหวานๆนะฮะ บางจริงๆครับขาวเนียนสุดๆขาวจัดเลย คือขาวจัดอ่ะ แล้วแบบขาวแบบไม่ได้แบบ ขาวเฉยๆมันขาวออร่านะฮะขาวดูแบบขาวสว่างแล้วพอแบบออกแดดแล้วคือแบบมันเด่นมากเลยฮะคนผิวขาวแบบนี้ โอ้โหแต่งตัวแบบนี้มาเดินบ้านนาพี่ไหม <laughs> ว่าไปนะฮะคือแบบ นะแต่งตัวเหมือนอยู่บ้านเรามากเลยฮะ โอ้โห น่าเอามาเลี้ยงที่บ้านมากเลยฮะแบบนี้ <laughs> อืมใช้ได้ฮะ โอ้ยมีถอดด้วยเอาไหนดูหน่อยดูรูปร่างของน้องหน่อยแล้วกันฮะ โอ้โห ครับบีนะฮะน้องครับบีจะดูไม่ค่อย ตุมตามสักเท่าไหร่นะแต่ว่า ก็น่ามอง ไปอีกแบบนะครับ เพราะว่าน้องตัวบางๆนะฮะ ใครที่ชอบผู้หญิงตัวเล็กร่างบางก็ ประมาณนี้นะฮะจะดูแบบน่าดูอยู่ โอ้โห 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 นะฮะขออนุญาตครับ <laughs> ขออนุญาตฮะ ไป หอมปากหอมคอครับ นิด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  มีฉากมาเที่ยวทะเล ในชุดสีขาวนะฮะ คือแบบขาวอะขาวจนอิจฉานะฮะ มันสวยจริงๆนะครับ คนผิวขาวมันดูสะอาดสะอ้านนะฮะ ทะเลนี้เป็นเกาะ เหมือนจะไม่มีคนนะฮะ อ่ะมาลองนั่งดู กลัวอย่างเดียวครับ กลัวน้องดำ น้องตากแดดนะฮะ น่าจะทาโลชั่น กันแดดอยู่แหละ อุ้ยอุ้ย อุ้ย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  <laughs> ไม่ได้ไม่ได้ ติดเลทติดเลทนะฮะ ให้ดูแค่สวยงามสวยงามพอ คือหน้าตาน้องสวยมากนะครับ น้องดูแบบ หวานๆอ่ะ หน้าสวย คือใช้ได้นะครับ แบบนี้ แล้วหุ่นบางๆอ่ะ ดูน่ารัก น่าทะนุถนอมนะฮะ คนแบบนี้ ใช้ได้เลยฮะ ฝากกันไว้ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะฮะ นี่กับหนังใหม่ของน้องนะครับ ที่จะมาในวันที่ 13 มกราคม 2021 นะครับ เป็นแนวของคุณครูนะฮะ ผลงานใหม่ของน้องนะฮะ สำหรับใครที่เป็นแฟนคลับของน้องอยู่แล้ว หรือว่าผ่านมาแล้วเจอคลิปนี้นะครับ อยาก รู้จักน้อง อยากดูผลงานของน้องนะฮะ ก็สามารถติดตามย้อนหลังกันได้นะครับ ฝากกันไว้อีกนะฮะ สำหรับรหัสนะฮะ IPX 602 นะครับ Idea Pocket นะ 13 มกราคม แล้วเจอกันครับ เดือนหน้า สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะฮะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดี